แม่ใจร้ายกว่าจะคิดได้ก็สายไปแล้ว สีนวลเป็นลูกสาวเศรษฐีที่ค่อนข้างเอาแต่ใจของตนมาตั้งแต่ยังเล็กๆ ด้วยความที่เป็นลูกสาวคนเดียว จึงมักจะได้รับการเอาอกเอาใจจากคนรอบตัว โดยเฉพาะพ่อแม่ของนาง สีนวลมีญาติผู้หนึ่งชื่อเข็ม นางทั้งสองมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เข็มนั้นทางครอบครัวของนางมีปัญหา ด้วยพ่อของเข็มซึ่งเป็นน้องชายของแม่ของสีนวลและเมียของเขาได้ตายจากไปด้วยโรคระบาด ทิ้งให้เข็มต้องกลายเป็นเด็กกำพร้า แม่ของสีนวลรู้สึกสงสารจึงได้นำเข็มมาเลี้ยงตั้งแต่เด็ก ส่งเสียให้ได้เรียนหนังสือ เช่นเดียวกันกับสีนวล เข็มนั้นมักจะตกเป็นเบี้ยล่างของสีนวลอยู่เสมอ ด้วยนางคิดว่าเข็มก็แค่คนอาศัย อยากจะทำหรืออยากจะพูดอย่างไรกับเข็มก็ย่อมทำได้ เข็มไหนเอาห่อข้าวของเธอมาดูซิว่าเหมือนกับของฉันหรือเปล่า ไอ้ที่ฉันได้มาน่ะ ฉันไม่ชอบ สีนวลดึงห่อข้าวของเข็มมาอย่างรวดเร็ว แม้ว่าสีนวลจะได้รับการอบรมสั่งสอนมาอย่างดีแล้ว แต่ว่านางก็ยังคงทำตัวไร้มารยาทอยู่แบบนี้ อุ๊ย ของเธอน่ากินกว่าของฉันอีกแน่ งั้นเรามาแลกกันนะ สีนวลชอบกับข้าวในห่อข้าวของเข็มมาก เธอจึงขอสลับห่อข้าวกับเข็ม โดยที่เข็มเองก็ไม่ได้เต็มใจสักเท่าไหร่ แต่ก็ต้องยอม เอาไปสิถ้าเธอชอบ ฉันกินอะไรก็ได้ เข็มตอบสีนวลอย่างเจียมเนื้อเจียมตัว ด้วยเข็มรู้ดีว่า เธอเองก็เป็นแค่คนที่มาอยู่อาศัย ไม่ควรเรื่องมาก ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม สีนวลเป็นคนที่ไม่ชอบเรียน ท่านเศรษฐีและแม่ของนาง ต่างพยายามสรรหาที่เรียนดีๆให้กับสีนวล หรือแม้แต่การเรียนทำอาหาร การเย็บปักถักร้อย ที่กุลสตรีควรจะทำเป็น และทำได้ทุกคน แต่สีนวลก็ไม่สนใจ ในหลายๆ ครั้งที่สีนวลต้องการจะหนีเรียน และให้เข็มเป็นแพะรับบาปเสีย หากว่าพ่อแม่ของนางจับได้ เหมือนดังเช่นในครั้งนี้ นี่เข็มเธอช่วยอะไรฉันหน่อยสิ วันนี้ฉันรู้สึกปวดหัว แต่ว่าพ่อของฉันไม่ยอมเชื่อน่ะ เอางี้นะ เดี๋ยวพอเรานั่งสำล้อไปถึงหน้าโรงเรียน ฉันจะหลบไปนอนในสวนข้างโรงเรียน ตรงนั้นร่มรื่น และคนไม่พลุกพล่านดี ถ้าหากเธอเข้าไปในห้องเรียนแล้วก็บอกครูด้วย ว่าฉันลาวันหนึ่ง จะดีเหรอสีนวล ถ้าหากพ่อกับแม่ของเธอและครูรู้เข้า ว่าเราสองคนโกหก เราต้องโดนลงโทษอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะ เข็มกลัวเกรงและไม่ชอบการโกหก ด้วยมีหลายครั้งที่เข็มช่วยสีนวลแล้ว สุดท้ายคนที่ต้องโดนทำโทษก็คือเข็มคนเดียว ส่วนสีนวลก็เอาความตลบตะแลง เอาตัวรอดไปได้เพียงคนเดียว โดยที่ไม่เคยช่วยเหลือเข็มเลยสักครั้ง เธอจะต้องกลัวอะไร พ่อแม่ของฉันกับครูน่ะไม่เคยเจอกันเสียหน่อย แล้วพวกเขาจะรู้เรื่องได้ไงว่าฉันหลบไม่อยากเรียน นอกจากว่าเธอจะพูด เข็มโดนสีนวลตวาดใส่ทำให้เธอต้องยอมทำตามแต่โดยดี และนางเองก็พอจะรู้ชะตากรรมของตนเองดีด้วย วันนั้นทั้งวันเข็มเองรู้สึกไม่สบายใจเลย ที่ต้องโกหกครูเรื่องของสีนวล และอีกใจก็กลัวว่าความจะแตก พ่อกับแม่ของสีนวลต้องเล่นงานเธอตายแน่ เข็มนี่เธอช่วยสีนวลโกหกครูกับพ่อแม่อีกแล้วอย่างนั้นหรือ มีครูคนหนึ่งเขาไปเจอเอากับสีนวลที่สวนข้างโรงเรียน เพียงแค่เข็มได้ยินครูพูดแบบนี้ ก็ทำให้นางนั้นรู้สึกใจหายวาบ เรื่องราวทุกอย่างได้ล่วงรู้ถึงหูของพ่อแม่สีนวลอีกครา และอีกเช่นเคยเหมือนกันที่สีนวลพยายามพูดเอาดีเข้าตัว เพื่อเอาตัวรอดเพียงคนเดียว หนูก็บอกเข็มแล้วนะว่าหนูอะถึงแม้จะปวดหัว แต่ก็ยังเรียนได้ แต่เข็มกลับชี้แนะให้หนูแอบไปนอนในสวนข้างโรงเรียน แถมยังบอกว่าจะแก้ตัวให้กับหนูอีกด้วย สีนวลใส่ร้ายเข็มอย่างน่าไม่อาย แต่ไม่ว่าเข็มจะไม่ยอมรับกับเรื่องนี้ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อนาง จนพ่อของสีนวลต้องเอ่ยปากจะไล่เข็มกลับไปอยู่บ้านนอก ถ้าขืนยังชักนำสีนวลไปในทางที่ไม่ดีอีก อย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยนะคะคุณพี่ ถึงอย่างไรเข็มก็เป็นหลานของอีฉัน อย่าไล่แกเลยนะ เอาไว้อีฉันจะสั่งสอนเข็มเองเจ้าค่ะ คนเป็นแม่ของสีนวลดูเหมือนจะรักหลานสาวของนางมาก และเหมือนนางจะรู้ว่าที่สีนวลกล่าวโทษเข็มนั้นมันไม่เป็นความจริง ป้ารู้ว่าเข็มน่ะเป็นเด็กดี เป็นคนรักเรียนและหวังดีกับสีนวล ป้าก็ไม่ได้ปักใจเชื่อลูกสาวของป้าสีทีเดียวหรอกนะ เอาเป็นว่าป้าขอโทษแทนสีนวลมันด้วย ไหนจะลุงเศรษฐีที่ต่อว่าเข็มอีก ไม่เป็นไรหรอกจ้ะป้า อย่าขอโทษหนูเลย เป็นบุญคุณแค่ไหนแล้ว ที่ลุงกับป้ายอมส่งคนไปรับหนูถึงที่บ้านนอก และส่งเสียเลี้ยงดูหนูเป็นอย่างดี บุญคุณนี้หนูไม่มีวันลืมจ้า สองคนป้าหลานมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดี และเพียงเท่านี้ก็ทำให้เข็มยังคงมีแรงใจที่จะอยู่ที่นี่ต่อไป วันเวลาเริ่มผ่านไปเรื่อยๆ ทั้งสีนวลและเข็มต่างก็เรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้น เข็มเป็นเด็กเรียนดี ในการสอบทุกครั้งนางจะมีผลคะแนนที่ดีเยี่ยม เป็นอันดับหนึ่งของห้อง ส่วนสีนวลนั้น นางไม่เคยตั้งใจในการศึกษาหาความรู้ และนั่นก็ทำให้ผลการเรียนออกมาไม่เป็นที่น่าพอใจนัก เข็มสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ดีทุกอย่าง ทำให้ท่านเศรษฐีและแม่ของสีนวลมีความรู้สึกปลาบปลื้มใจกับหลานที่นำมาเลี้ยง และนางก็ทำตัวดีมาโดยตลอด อ่ะ นี่ของรางวัลของเองนะเข็ม ลุงให้เป็นรางวัลที่สอบได้ที่หนึ่ง ใครๆต่างก็พากันชื่นชม ว่าหลานของลุงนั้นเรียนดี เป็นหน้าเป็นตาให้กับบ้านเรือนของเรา ท่านเศรษฐีได้มอบสร้อยทองเส้นหนึ่งให้กับเข็มหญิงสาวรับมาด้วยความยินดี ทางด้านสีนวลก็ได้แต่นั่งมองด้วยความอิจฉา นางไม่ชอบที่ใครๆต่างก็พากันชื่นชมในตัวของเข็ม นี่สีนวลพ่อขอสักครั้งเถอะนะ ตั้งใจเรียนและคว้าเอาที่หนึ่งของห้องอย่างที่เข็มทำมาให้พ่อได้ชื่นใจบ้าง อย่าเอาแต่เกเรไม่อยากเรียน หญิงสมัยนี้สำคัญนัก ต้องมีความรู้รอบด้านและเก่งทุกเรื่อง สีนวลเป็นหญิงที่ไม่รักดี นางฝักใฝ่ไปในทางที่จะทำให้พ่อแม่เสื่อมเสีย แต่ที่ร้ายแรงที่สุด นั่นก็คือการที่นางท้องไม่มีพ่อ ด้วยนางเองก็ไม่รู้ว่าพ่อของลูกในท้องนั้นเป็นใคร นิสัยรักสนุกทำให้สีนวลปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปเรื่อย หากแม้ว่าถูกใจในชายคนใด หญิงสาวก็จะแอบมีความสัมพันธ์ลับๆกับชายคนนั้น ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ถ้าหากว่าสีนวลไม่เกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาเสียก่อน เข็ม เธอช่วยฉันด้วยสิ ฉันท้อง ประโยคนี้ประโยคเดียวที่เมื่อเข็มได้ยินสีนวลพูดออกมาแล้ว ก็ทำให้เธอนั้นแทบจะล้มใส่ด้วยไม่คิดว่าสีนวลจะรักสนุกพลาดท่าตั้งครรภ์แถมยังไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อเสียอีกด้วย เรื่องนี้ฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอกนะสีนวล ฉันว่าเราต้องเร่งไปปรึกษาพ่อกับแม่ของเธอโดยด่วนแล้ว ในทีแรกสีนวลไม่ยอมที่จะปรึกษาใครทั้งนั้น นางบอกกับเข็มว่าจะไปเอาเด็กออก ทั้งที่เข็มก็พยายามห้ามปรามเอาไว้แล้ว แต่สีนวลก็ยังแอบไปทำ แต่พอถึงเวลาที่ต้องทำร้ายลูกในไส้ สีนวลกลับไม่กล้า ด้วยนางเกิดรักตัวกลัวตาย ไม่ใช่เพราะว่ารักลูกห่วงลูกในท้องเสียเมื่อไหร่ ดังนั้นเรื่องนี้จึงจำเป็นต้องรู้ถึงหูของพ่อกับแม่ของสีนวลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อะไรนะสีนวล นี่ลูกท้องอย่างนั้นหรือ ทำไมถึงทำตัวไร้ค่าอย่างนี้นะ ดูเข็มเป็นตัวอย่างสิลูก นางรักดีใฝ่เรียน จนตอนนี้ได้ทำงานเป็นข้าราชการครูที่มีหน้ามีตา เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีกับบ้านเรือนของเรา ส่วนลูกแท้ๆของพ่อนั้น กลับมาทำตัวให้ต้องอายชาวบ้านเขาแบบนี้นะหรือ ใจเย็นๆค่ะคุณพี่ ค่อยพูดค่อยจากัน ถึงอย่างไรตอนนี้ลูกสาวของเราก็เจ็บช้ำน้ำใจพออยู่แล้ว ไม่เป็นไรนะสีนวล เดี๋ยวหลานคลอดแล้วแม่จะเลี้ยงเอง ใช่ เดี๋ยวพวกเราจะช่วยกันเลี้ยงนะ เธออย่าคิดมากไปเลยสีนวล ถึงแม้ว่าสีนวลจะได้รับกำลังใจจากแม่และเข็ม แต่ว่านางก็ยังเกลียดลูกของตนเองอยู่ดี ตลอดเวลาที่ตั้งครรภ์นางพยายามแกล้งลูกในท้องของตน ด้วยการอดข้าวบ้าง หรือดื่มกินของที่ไม่ดีกับลูกในท้อง เดินเหินไม่เคยระวัง ด้วยอยากจะให้เด็กคนนี้หลุดออกมาจากท้องของเธอเสีย อย่าพยายามทำอะไรที่เป็นการทำลายลูกของเธอเลยนะสีนวล เด็กมันไม่รู้เรื่องกับสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำลงไป หรือว่าสิ่งใดที่ผู้ใหญ่ต้องการน่ะ หากมีเขาแล้วก็ต้องเลี้ยงให้ดีที่สุด อีกอย่างหากเธอยังพยายามทำตัวเองให้เจ็บปวด แล้วคิดว่าลูกจะสลายออกไปจากท้องของเธอ คนที่ต้องเจอกับเรื่องอันตรายมากที่สุดก็จะเป็นเธอนะ เข็มตอนนี้ได้กลายเป็นครูเข็ม อันเป็นที่รักของเด็กนักเรียนและชาวบ้าน หญิงสาวพยายามปลอบประโลมสีนวลให้คิดไปในทางที่ดี ด้วยไม่อยากให้เด็กในท้องต้องมารับกรรมที่แม่ทำไว้ ขอบใจมากนะเข็ม แต่ว่าเด็กบ้านเนี่ยมันทำให้ฉันต้องอับอาย มันทำให้ฉันโดนชาวบ้านรุมด่ารุมประณามว่าใจง่าย สัมสอนจนท้องไม่มีพ่อ แม้แต่พ่อของฉันเองท่านยังไม่ให้อภัยฉันเลย ถ้าไม่มีไอ้เด็กนี่สักคนหนึ่งก็คงจะดีเลยทีเดียวล่ะ แต่ลูกของเธอเขาก็ไม่ผิดอะไรนะ ไม่เอาหน้าห้ามคิดแบบนี้เด็ดขาด ฉันว่าถ้าเขาโตขึ้นแล้วรู้ว่าคนเป็นแม่อย่างเธอคิดแบบนี้ เขาคงจะเสียใจมาก สีนวลเอาแต่โทษเด็กในท้อง โทษครอบครัว โทษชาวบ้าน แต่ว่านางกลับไม่เคยโทษตนเองที่ก่อเรื่องก่อราว จนมันต้องบานปลายอย่างนี้ วันเวลาผ่านไป สีนวลเองก็อุ้มท้องลูก จนถึงเวลาที่เด็กต้องคลอดออกมาแล้ว สีนวลได้ลูกชายหน้าตาน่ารักน่าชัง หลังจากที่คลอดลูก สีนวลเองก็ไม่ยอมอุ้มลูกเลยสักครา แม้แต่น้ำนมสักหยด นางก็ยังไม่ยอมให้ลูกได้ดื่มกิน ไม่เอาหน้าสีนวลอย่าทำแบบนี้เลยนะลูก ถ้าหากว่าหนูไม่ยอมให้นมลูก เด็กคนนี้ถึงตายได้เลยนะสีนวล และแม่ก็ไม่อยากให้หลานของแม่ต้องเป็นแบบนั้น สีนวลให้ลูกดื่มนมจากอกแม่เสียเถิดนะ เรื่องราวที่ผ่านมาพ่อไม่ติดใจแล้ว แต่ว่าตอนนี้ลูกต้องดูแลเด็กคนนี้ให้ดีที่สุด ไม่ว่าใครจะพูดจาขอร้องอ้อนวอนอย่างไร แต่สีนวลก็ไม่ยอมให้นมลูกเด็ดขาด จนทุกคนต่างพากันอ่อนใจ ทางด้านเข็มก็ได้ทราบมาว่า แม่ของลูกศิษย์ของเธอคนหนึ่ง ได้ให้กำเนิดลูกน้อยในเวลาอันใกล้เคียงกับสีนวล ทุกคนจึงพากันลงความเห็นว่าต้องนำลูกของสีนวลไปขอร่วมกินนมกับแม่คนนี้เสียแล้ว จะเอามันไปไหนก็เอาไปเลยนะ ฉันไม่อยากเห็นหน้ามัน ฉันเกลียดมัน สีนวลช่างเป็นแม่ที่ใจร้ายใจดำยิ่งนัก แม้ในขณะที่ลูกได้คลอดออกมาแล้ว เด็กตัวน้อยก็ยังไม่เคยได้รับไออุ่นจากอกของแม่อย่างสีนวลเลยแม้แต่ครั้งเดียว นี่ดีนะจ๊ะที่แม่ของหนูรุ่งยอมให้ตาเด่นร่วมกินนมด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นฉันคิดว่าตาเด่นคงไม่รอดแน่นอนจ้ะ ยังไงก็ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ แต่ว่าตาเด่นเองก็ต้องกินนมบ่อยๆ อยู่คนละบ้านกันอย่างนี้เราจะทำอย่างไรกันดีล่ะ เข็มรู้สึกเป็นห่วงหลานตัวน้อยของเธอ ที่เขาต้องได้รับน้ำนมที่เพียงพอ เอาแบบนี้สิให้แม่ของหนูรุ่งกับผัวน่ะย้ายไปอยู่ที่เรือนของฉันก่อนห้องหับมีมากมายอยากนอนห้องไหนก็เลือกเอาอีกอย่างพวกฉันน่ะมีค่าตอบแทนให้อย่างงามนะจ๊ะไม่ได้จะเอาหลานมารบกวนกินนมเฉยๆ แม่กับพ่อของหนูรุ่งเด็กนักเรียนของเข็มต่างพากันยินดีที่จะย้ายไปอยู่ที่เรือนของท่านเศรษฐีก่อนด้วยพวกเขาเองก็เพิ่งมีลูกน้อยๆเช่นกันจึงทำให้รู้สึกสงสารลูกของศรีนวลเป็นอย่างยิ่ง อย่าหาว่าฉันพูดมากเลยนะจ๊ะศรีนวลทำไมจึงได้ใจร้ายใจดำกับลูกน้อยตาดำๆคิดจะทิ้งให้ตายได้ลงคอเลยหรือแม่นมของเด่นอดไม่ได้ที่จะต้องพูดอย่างนี้แม่ของศรีนวลและเข็มต่างพากันมองหน้ากันและกันด้วยความเศร้าพวกเขาเองก็ไม่คิดไม่ฝันว่าศรีนวลจะเป็นแม่ที่ใจร้ายได้ขนาดนี้ ตอนนี้แม่ของหนูรุ่งก็ได้มาเป็นแม่นมให้กับลูกของศรีนวลแล้วนางเองก็เลี้ยงทั้งลูกน้อยของตนและลูกของศรีนวลไปพร้อมกันเมื่อใครเห็นแล้วก็ช่างเป็นภาพที่น่าประทับใจยิ่งนัก ศรีนวลนั้นเกลียดลูกของตนเองมากนางไม่อยากอยู่ร่วมชายคาบ้านกับเด็กคนนี้ นางจึงได้ตัดสินใจหนีออกจากเรือนไปพร้อมกับทองหยองของท่านเศรษฐีพ่อของนางการที่ศรีนวลตัดสินใจอย่างนี้ด้วยอยากหนีคำครหาของชาวบ้านนางรู้สึกอับอายที่ต้องทำให้ครอบครัวต้องเสื่อมเสีย ท่านเศรษฐีขอรับพวกเราได้หาตัวนางทั่วเรือนแล้วแต่ไม่เจอนางขอรับ งั้นก็ช่างมันปล่อยมันไปนางลูกไม่รักดีป่านนี้มันคงหนีไปไกลแล้ว อีกอย่างมันเอาเงินทองของข้าติดตัวไปด้วยก็มากโขอยู่ ถึงอย่างไรมันคงไม่อดตายแน่ ท่านเศรษฐีบอกกล่าวกับคนในบ้านด้วยหัวใจที่แตกสลายแต่ในเมื่อลูกสาวที่เขารักมากเลือกทางเดินเช่นนี้แล้วเขาเองก็ต้องทำใจยอมรับ โธ่สีนวลลูกแม่ทำไมถึงทำแบบนี้ใครหน้าไหนมันจะรังเกียจลูกก็ช่างแต่พ่อกับแม่ก็ยังรักหนูเหมือนเดิมนะสีนวล คนเป็นแม่ร้องไห้ปานแทบจะขาดใจเมื่อได้รู้ว่าลูกสาวของตนนั้นหนีออกจากเรือนไปโดยที่ไม่ทราบชะตากรรม ช่างน่าสงสารตาเด่นจริงๆนะคะอยู่กับแม่แม่ก็ไม่เคยอุ้มหรือแม้แต่น้ำนมแม่ก็ยังไม่เคยให้ได้ดื่มกินแถมมาตอนนี้แม่ก็หนีจากไปแล้ว แต่หนูเชื่อว่าพวกเราทุกคนจะสามารถช่วยกันเลี้ยงตาเด่นให้เป็นคนดีได้ค่ะ สถานการณ์ในเรือนตอนนี้มีแต่ความโศกเศร้าและข่าวการหนีไปของศรีนวลก็ได้แพร่สะพัดไปทั่วทั้งหมู่บ้านเพียงแค่ภายในคืนเดียวเท่านั้น นั่นยิ่งทำให้ชาวบ้านพากันรุมประณามสาปแช่งศรีนวล ทางด้านหญิงสาวเองก็ระหกระเหเร่ร่อนค่ำไหนนอนนั่นด้วยพกเงินทองติดตัวมามากมายจึงไม่อยากแสดงตนว่าเป็นลูกเศรษฐีเพราะเกรงว่าอาจจะเกิดอันตรายระหว่างทางได้นางนั้นได้เดินทางออกมาไกลจากหมู่บ้านเดิมมากแล้วจนมาเจอเข้ากับหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่นางตัดสินใจแล้วว่าจะตั้งรกรากอยู่ที่นี่และใช้ชีวิตให้สุขสบายกับเงินทองที่แอบลักขโมยของพ่อมาด้วย ทีแรกนางคิดว่าจะใช้สอยเงินทองอย่างประหยัด ด้วยนางนั้นตัวคนเดียว หากว่าเงินทองหมดไปเสียคงเอาตัวรอดไม่ได้ แต่ด้วยสันดานเดิมเป็นหญิงเอาแต่ใจ อยากได้สิ่งใดก็ต้องได้ ทำให้นางนั้นไม่สามารถทำตามในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ ในคราแรกเงินทองยังมีมากมาย นางก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย สร้างเรือนหลังใหญ่ มีคนรับใช้คอยดูแล จนในวันหนึ่ง นางก็คว้าเอาคนสวนในเรือนนั้นมาทำผัว สีนวลรักและเอาใจใส่ผัวคนนี้มาก ซึ่งเขามีชื่อว่าเจ้าคำ ด้วยเจ้าคำมักใหญ่ไฟสูง ทะเยอทะยาน เขานั้นพยายามปอกลอกสีนวลได้มากเอามาก ได้น้อยเอาน้อย ทำแบบนี้เรื่อยมา โดยที่สีนวลเองก็เต็มใจให้ วันเวลาผ่านไปหลายปี เจ้าเด่นลูกชายของสีนวลก็เติบโตขึ้นเป็นหนุ่มหล่อ เขามีอายุครบ 15 ปีบริบูรณ์แล้ว เจ้าเด่นเป็นชายที่ค่อนข้างมีกิริยาวาจาเรียบร้อย ดูสุขุม แต่ร่าเริงแจ่มใสตามประสา ด้วยการอบรมสั่งสอนของแม่เข็ม แม่บุญธรรมที่เลี้ยงดูเด่นมา แต่เป็นที่น่าเสียดาย หลังจากที่สีนวลนั้นได้หนีออกจากบ้านไปเพียงไม่กี่ปี ท่านเศรษฐีก็ได้ตรอมใจตาย ด้วยความคิดถึงลูกสาวอันเป็นที่รัก ส่วนปีถัดมาผู้เป็นเมียก็ป่วยด้วยโรคร้ายตายจากไปอีกคน ทิ้งสมบัติไว้มากมายให้กับเจ้าเด่น และแม่เข็มของเขาเป็นคนดูแล ทางด้านสีนวลหลังจากได้เอาคนสวนในบ้านมาทำผัวแล้ว นางก็โดนปอกลอกเสียจนหมดตัว ด้วยอายุอานามก็มากขึ้น ทำให้สีนวลเริ่มคิดถึงบ้านเรือนของตน และคิดถึงลูกชายที่ตนไม่เคยรัก ไม่เคยสนใจ และยังรังเกียจลูกจนต้องหนีออกมาอยู่ที่อื่นอย่างนี้ นางได้ตัดสินใจกลับไปที่หมู่บ้านที่ตนเคยอยู่กับครอบครัว ด้วยสภาพที่ไม่น่าดูสักเท่าไหร่ เสื้อผ้าเนื้อตัวสกปรกมอมแมม ร่างกายซูบผอมด้วยไม่มีอาหารดีๆตกถึงท้อง นี่นางบ้าออกไปเสียจากเรือนของคุณเข็มกับคุณเด่นเลยนะ ดูสิ เนื้อตัวสกปรก ถ้าหากไม่ออกไปดีๆข้าจะโยนเจ้าออกไป ชายดูแลบ้านเขาเพิ่งมาทำงานที่เรือนนี้ได้แค่ไม่กี่ปี จึงไม่รู้ว่าสีนวลนั้นเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านหลังนี้ อย่าไล่ฉันเลยนะจ๊ะ ฉันเป็นลูกสาวของบ้านหลังนี้เอง ขอฉันเข้าไปหาพ่อกับแม่ได้ไหม หรือเจ้าช่วยไปบอกท่านว่าข้าสีนวลกลับมาแล้ว เอ็งนี่มันโกหกกันเห็นเห็น ถ้าหากว่าเป็นลูกสาวแล้วยายจึงไม่รู้ว่าท่านเศรษฐีและเมียของท่านได้ตายจากไปนานแล้ว บ้านนี้มีคุณเข็มและคุณเด่นอาศัยอยู่เป็นเจ้าของเรือน สีนวลเมื่อได้รู้ว่าพ่อกับแม่ของนางเสียไปแล้ว ก็เกิดความเสียใจเป็นอย่างมาก นางไม่คิดว่าการกลับมาในครั้งนี้ จะไม่ทันได้กราบลาท่านทั้งสองเลย มีเรื่องอะไรกันจ๊ะ แล้วนั่นใครมาล่ะ มาขอข้าวกินหรือ ถ้าอย่างนั้นก็เดินไปที่โรงครัวหลังบ้านเลยนะ กินเสียให้อิ่ม วันไหนหิวก็มากินอีกได้ เข็มหญิงสาวที่เคยใจดีอย่างไร ก็ยังคงใจดีอยู่อย่างนั้น นางไม่ทันได้สังเกตให้ดีก่อน ว่าหญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือใคร เข็มนี่ฉันเองนะสีนวล เข็มรู้สึกใจหาย ยืนพินิจพิจารณาหญิงรูปร่างผายผอม ที่ยืนอยู่ตรงหน้าด้วยความสงสัย จนในที่สุดเข็มเองก็จำสีนวลได้ ทั้งสองคนโผล่เข้ากอดกันด้วยความดีใจ หลายปีดีดักแล้วที่สีนวลหนีออกจากบ้านหลังนี้ และไม่ย้อนกลับมาอีกเลย เข็มได้พาสีนวลเข้าไปในบ้าน และเรียกเด่นให้มานั่งร่วมวงสนทนาด้วย ที่แรกพวกนางเองก็ยังไม่รู้ว่าจะบอกกับเด่นอย่างไรดี ด้วยความเป็นห่วงความรู้สึกของเขา แต่ในที่สุดสีนวลก็ตัดสินใจเอ่ยปากเป็นคนแรก พ่อเด่น นี่แม่สีนวลเองนะ แม่แท้ๆที่ให้กำเนิดลูกยังไงล่ะ ลูกอาจจะจำแม่ไม่ได้ ด้วยในตอนนั้นแม่มันชั่วช้า หนีลูกไปอยู่เสียที่อื่น แต่ตอนนี้แม่กลับมาแล้ว ให้อภัยแม่นะ นี่มันอะไรกันหรือแม่เข็ม ข้าไม่เห็นรู้จักผู้หญิงที่ชื่อสีนวลนี้มาก่อน พอเกิดมาข้าก็มีแม่นมที่ช่วยแบ่งน้ำนมให้ข้าได้ดื่มกิน และมีชีวิตรอด มีตายายที่คอยรักและห่วงใยข้า มีแม่เข็มที่อบรมสั่งสอนข้าในทุกๆเรื่อง ส่วนแม่สีนวลอะไรนี่ข้าไม่รู้จัก เจ้าเด่นพูดจบเขาก็เดินหนีไปเสีย ด้วยความทรงจำในเรื่องของแม่นั้น มันไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องดีเลย แม้ทุกคนจะพากันบอกว่า แม่สีนวลจำเป็นต้องเดินทางออกไปทำงานต่างหมู่บ้าน แต่เขาก็ได้รับฟังข่าวจากคนในหมู่บ้านเสมอ ว่าแม่นั้นใจแตก พอมีเขาขึ้นมาก็รังเกียจลูก และทิ้งไปอย่างไม่ใยดี ดังนั้นเด่นจึงมีเพียงแค่แม่เข็มที่เขารักและเทิดทูน เนี่ยฉันคงเป็นคนเลวมากสินะ แม้แต่ลูกก็ยังไม่ยอมให้อภัยฉัน ฉันรู้ว่าฉันมันเลวแค่ไหน มันก็คงสะสมแล้วที่ลูกจะเมินหน้าฉันไปอย่างนี้ ไม่เอาหน้าสีนวลตาเด่นน่ะ คงทำอะไรไม่ถูก แม่ที่หายไปนานๆ จู่ๆก็กลับมาแบบนี้ ก็คงจะตื่นเต้นน่ะ แม้ว่าเข็มจะพยายามปลอบใจสีนวลอย่างไร แต่ก็ไม่อาจทำให้ความรู้สึกเสียใจที่ลูกไม่ใยดีได้บรรเทาลงได้ สีนวลตัดสินใจบวชชีตลอดชีวิต ด้วยอยากจะบวชให้พ่อกับแม่ที่นางเอกเคยทำตัวไม่ดีกับท่าน และทำให้ท่านต้องตรอมใจตายเพราะนาง อีกอย่างเจ้าเด่นก็มีชีวิตที่ดีทุกอย่างแล้ว มีแม่ที่ดีอย่างเข็มคอยดูแลไม่ห่าง แม้ว่าลูกจะไม่ยอมรับในตัวนางก็ไม่เป็นไร เข้มเองก็ได้อนุโมทนาสาธุกับศรีนวลด้วย ที่นางนั้นสำนึกได้ เข้มมักจะพาเด่นมาเยี่ยมแม่ชีอยู่เสมอ จนในวันหนึ่งเด่นก็ยอมใจอ่อน เรียกนางว่าแม่ เพียงเท่านี้เองที่ศรีนวลต้องการจากลูกชายของเธอ แม่ชีศรีนวลไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องใดนะเจ้าคะ ดิฉันจะดูแลพ่อเด่นเป็นอย่างดี ถึงอย่างไรดิฉันจะพาพ่อเด่นมาเยี่ยมแม่ชีบ่อยๆค่ะ ชีวิตของแม่ชีศรีนวลแม้ว่าในอดีตจะเคยทำตัวแย่หรือใจร้ายใจดำกับลูกแค่ไหน แต่เรื่องนั้นมันได้กลายเป็นอดีตไปแล้ว และในตอนนี้แม่ชีเองก็ได้กลับตัวกลับใจสร้างบุญกุศลให้พ่อแม่ที่เคยล่วงเกินท่าน และได้รับการอภัยจากลูกชายที่แม่ชีเองไม่เคยโอบอุ้มเลยแม้แต่สักครั้ง